วันนี้จะมาทดสอบเครื่องสแกนบาร์โค้ดจากแบรนด์ CODESOFT รุ่น BC-603 และ BC-603BT ว่าสามารถสแกนบาร์โค้ด 1 มิติและ 2 มิติ ผ่านหน้าจอโทรศัพท์มือถือได้ไหม และมาดูกันว่าความเร็วและความแม่นยำจะลดลงจากการสแกนปกติหรือเปล่า ไปดูกันครับ มาเริ่มกันที่ BC-603 ก่อนนะครับ กับบาร์โค้ด 1 มิตินะครับ ต่อไปเป็นแบบ 2 มิตินะครับ ต่อไปเป็นรุ่น BC-603BT นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นไร้สายนะครับ แต่ว่าสามารถสแกนได้ทั้งมีสายและไร้สายได้นะครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันที่การสแกนแบบมีสายก่อนนะครับ มาเริ่มกันที่บาร์โค้ดแบบ 1 มิติก่อนนะครับ ต่อไปเป็นแบบ 2 มิตินะครับ ต่อไปเป็นแบบไร้สายนะครับ กับบาร์โค้ด 1 มิติ ต่อไปเป็นแบบ 2 มิตินะครับ จากที่ได้ทดสอบมานะครับ ทั้งรุ่น BC-603 และ BC-603BT นะครับ ความเร็วและความแม่นยำนะครับ ยังคงมีประสิทธิภาพเท่าเดิมนะครับ ไม่มีตกนะครับ ถ้าสนใจนะครับ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ pospak.com นะครับ หรือโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ 02026336112 POSPAK ยินดีบริการครับ